สี่ห้าหก เอส อี โอ Channel สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิว app ในตำนานนะครับสำหรับแต่งภาพที่มีชื่อว่า Camera สามร้อยหกสิบ app นี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้สมาร์ทโฟนของทาง Android นะครับ เชื่อว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องรู้จักกับ app นี้นะครับ เพราะว่าเป็น app แต่งภาพที่มีมาตั้งแต่สมัยสมาร์ทโฟน Android รุ่นแรกๆเปิดตัวนะครับ เรียกได้ว่าอยู่คู่มากับ Android เลยก็ว่าได้นะครับ ถึงแม้ตัว Camera สามหกศูนย์ นะครับ จะเปิดตัวมานานแต่ว่ายังมีการอัปเดตออกมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูการทำงานต่างๆของตัวแอปกันดีกว่าครับ ก่อนอื่นนะครับ ทำการอัปโหลดรูปภาพเพื่อปรับแต่งกันดีกว่าครับอ่า นี่นะครับ สำหรับภาพบุคคลนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทำการปรับแต่งกันดูนะครับ โดยฟังก์ชันการปรับแต่งของ Camera สามหกศูนย์ นะครับ จะมีทั้งการใส่ฟิลเตอร์นะครับ ซึ่งฟิลเตอร์นะครับ มีให้เลือกค่อนข้างหลากหลายทีเดียวนะครับ ใครชื่นชอบแนวไหนสามารถดาวน์โหลดไปใช้กันดูได้นะครับ แต่ละอันก็สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ภาพบุคคลจะมีการสแกนใบหน้านะครับ เพื่อที่จะได้ปรับแต่งได้ง่ายขึ้นนะครับ มีการเพิ่มสีนะครับ รูปเพิ่มสีลบสี ในส่วนของสีน้ำมันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูการทำงานของมันกันดีกว่าครับถ้าเปิดใช้งานครั้งแรกนะครับ อาจจะมีการดาวน์โหลดค่อนข้างนานเล็กน้อยนะครับอ่า นี่นะครับ จะเห็นได้ว่าเมื่อเราเลือกนะครับ สีน้ำมันในส่วนที่ต้องการนะครับ แล้วเราทำการระบายนะครับ จะเหมือนกับว่าเป็นสีน้ำมันนะครับใครชื่นชอบฟิลเตอร์ตัวไหนสามารถเลือกได้จากตรงนี้นะครับ สำหรับการเบลอของ Camera สามร้อยหกสิบ องศานะครับ เออ sorry ครับ Camera สามร้อยหกสิบ ตัวเบลอนะครับ สามารถปรับเลือกขนาดของเลนส์ได้นะครับ ขนาดของตัวโฟกัส ทำการย่อขยายได้ตามต้องการนะครับ ตัวนี้นะครับ สมมุติว่าเราถ่ายภาพออกมาได้ ต้นทุนของภาพนะครับ ไม่ดีเท่าไหร่ เราสามารถใช้ตัวนี้ในการปรับแต่งภาพก่อนได้นะครับ นี่นะครับ จะเป็นการปรับแต่งค่าต่างๆ นี่นะครับ เราสามารถทำการพลิกรูปได้นะครับ ถ้าภาพที่ได้มาสามารถ ถ้าภาพที่ได้มาใหญ่เกินไปนะครับ เราสามารถทำการปรับแต่งได้นะครับ โดยการทำการขอบรูปภาพนะครับ ให้ได้สัดส่วน ภาพนะครับ ถ้าเราถ่ายมาผิดสัดส่วน มันดูไม่สวย แต่ถ้าเราทำการขอบได้ดี ตัวภาพจะเพิ่มความงดงามได้อีกมากทีเดียวนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ สี่ห้าหก เอส อี โอ Channel ต้องขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็ท้ายที่สุดนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณภาพในแบบนะครับ ที่เราได้ทำการยืมภาพมาทำการรีวิวตัวแอปนะครับ ถ้าหากตัวแอปมีการรีวิวผิดพลาดประการใดนะครับ เราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สี่ห้าหก เอส อี โอ Channel คงต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าเพื่อนๆต้องการรับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ ติดตาม ได้จากใน Channel นะครับ ทำการกด Subscribe ด้านล่างนะครับ เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆจากพวกเราได้นะครับ สำหรับวันนี้คงต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมมากันจนจบนะครับ และขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ